สวัสดีครับนายแว่น Channel คลิปสาระความรู้และงาน ดี ไอ วาย ก่อนอื่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องและกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและสาระต่างๆนะครับที่นำเสนอ ส่วนคลิปนี้ก็จะมาเตือนภัยเพื่อนๆนะครับ กับภัยจากพวกมิจฉาชีพที่แฝงตัวมาในรูปแบบใหม่ มาทางเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวมาก นั่นก็คือในการชาร์จโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด โดยผู้เสียหายจำนวนหนึ่งได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเงินในบัญชีของตัวเองถูกดึงออกไปโดยทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนกดหรือว่าโอนจากบัญชีในแอปธนาคารของตัวเองเลยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะคือเงินในบัญชีของผู้เสียหายจะถูกดึงออกไปในขณะที่ชาร์จมือถืออยู่ แล้วก็หน้าจอจะค้างและกลายเป็นสีดำนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าจอดำนั่นเอง โดยหลังจากที่โทรศัพท์กลับมาใช้ได้ตามปกติ ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนจากแอปธนาคารว่าเงินของท่านถูกโอนจากบัญชีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีผู้ที่ตกเป็นผู้เสียหายจำนวนนับสิบราย และก็มีมูลค่าในความเสียหายนับหนึ่งล้านนับล้านบาทนะครับ ซึ่งลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะคล้ายกันก็คือ เป็นขนาดตอนชาร์จมือถือ แล้วก็เครื่องมีอาการเครื่องค้างแล้วก็จอดำนะครับ แล้วก็มีเงินในธนาคารที่โอนจากแอปธนาคารในมือถือของผู้เสียหายเอง โดยแก๊งมิจฉาชีพจะทำการฝังตัวส่งสัญญาณไร้สายไว้ที่สายชาร์จโทรศัพท์ เมื่อเราไปนำสายชาร์จตัวนั้นมาชาร์จโทรศัพท์ของเรา ก็จะทำให้โทรศัพท์ของเราถูกดึงข้อมูลต่างๆออกจากโทรศัพท์ของเราไปในขณะที่เราไม่ได้รู้ตัวเลยทีเดียว ถือว่าเป็นภัยรูปแบบใหม่ที่แก๊งมิจฉาชีพได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวมาก ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ก็สามารถที่จะป้องกันหรือว่าระวังตัวเองได้นะครับ นั่นก็คือการไม่ใช้สายชาร์จของคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักนะครับ ห้ามใช้เด็ดขาด และการเสียบชาร์จไฟจากสถานที่ต่างๆนะครับ ที่เป็นที่สาธารณะ เช่นห้างสรรพสินค้าโรงแรม สถานีขนส่งต่างๆนะครับ อันนี้ก็เสี่ยงต่อการถูกดึงข้อมูลนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าเออหลีกเลี่ยงความเสี่ยงก็คือการซื้อสายชาร์จเส้นใหม่ชาร์จเลยจะดีกว่านะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกินกว่ามูลค่าของสายชาร์จที่เราซื้อด้วยซ้ำไปนะครับ ในกรณีที่เราลืมสายชาร์จ แต่จะให้ดีก็ให้ใช้สายชาร์จของเราเองจะปลอดภัยที่สุดนะครับ และนี่คือภัยรูปแบบใหม่จากเทคโนโลยีที่แก๊งมิจฉาชีพพัฒนาขึ้นนะครับ และเป็นสาระความรู้ที่นายแว่นนำมาเตือนภัยกันในในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นายแว่นด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ